สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กวางจะพาทุกคนมาทำขนมปังทานกินเองที่บ้านนะคะ ก็กวางก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าเราจะทำเป็นขนมปังสูตรนึ่งนะคะ เป็นขนมปังโยเกิร์ตสูตรนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะทุกคนต้องกักตัวหรือไม่ก็ไม่อยากออกไปจากบ้าน แต่ว่าอยากทานขนมปังก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะว่าขนมปังนึ่งสูตรโยเกิร์ตที่ไม่ใช้ยีสต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ แล้ววันนี้กวางจะทำสำเร็จไหม เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะ แล้วก็จะเป็นผงฟู อันนี้ก็จะเป็นงาดำนะคะ ที่ไม่ได้คั่วเนาะ อันนี้จะเอาไว้โรยหน้าขนมปังนะคะ แล้วก็จะเป็น เนยจืด เนยหวาน เนยหวานเนี่ยจะเอาไว้เป็นตัวไส้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยเพื่อแทนความหวานกลมกล่อมเนาะ แล้วก็จะเราจะทำเป็นขนมปังโยเกิร์ต ก็จะมีโยเกิร์ต แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีใส่ไส้ช็อกโกแลตแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ไส้ลูกเกดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวกวางก็จะ เติมแป้งลงไป ค่อยๆเติมแป้งนะ วันนี้กวางจะใช้แป้งประมาณสามถ้วยครึ่งแล้วกันเนาะ เออ เพราะว่าเราใส่โยเกิร์ตนิดเดียว
เราได้แป้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกวางก็จะพักแป้งไว้เป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเนาะ ให้แป้งเขาแบบขึ้นฟู เป็นลูกบอลเลย
อันนี้ก็คือแป้งที่เราพักไว้ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นกวางก็จะทำการตัดแบ่งแป้งนะคะ ก็จะใช้มีดทาด้วยน้ำมันเนาะ เพราะว่ากวางไม่มีที่ตัดแป้งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ
ก็คือแป้งที่เราได้เนาะก็นวด แล้วก็จะปั้นกลมๆเท่าขนาดที่เราต้องการนะคะทุกคน แล้วก็จากนั้นก็พักไว้อีกประมาณ สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้อีก สิบ นาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมไส้กันระหว่างรอแป้งพัก อันนี้ก็จะแบบ มือใหม่หัดปั้นทุกคนมันก็จะไม่สวยนะ กวางก็ได้ประมาณ สิบห้า ลูกนะคะ สูตรนี้ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ทำกินเองค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็ครบเป็นเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกวางก็จะมาใส่ไส้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ แบนๆ ก็ใส่ไส้ไป อ่า ทุกไส้เดี๋ยวกวางก็จะใส่เนยหวานลงไปด้วยเนาะ เพราะว่าอยากกินเป็นเนยหวาน ก็จะทาเนยลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ ช็อกโกแลต เอาไว้ให้เด็กๆทาน เด็กๆน่าจะชอบ ก็ ปิดแบบนี้ ใครที่ทำซาลาเปาเป็นน่าจะแบบ ปิดได้สวยนะ แบบจีบๆไป ละมุม แล้วก็ เราก็จะใส่พิมพ์แบบนี้นะทุกคน อันนี้คือกวางก็ทาน้ำมันแล้วก็ทาเนยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ วางไปเลย พอเราทำแบบนี้ใส่ไส้เสร็จเราก็จะพักแป้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันนะคะ
อันนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนที่เราพักแป้งไว้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะขึ้นฟูไม่เยอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยีสต์ ตอนนี้กวางก็กำลังต้มน้ำไว้นะคะ ก็คือแบบ ให้ร้อนก่อนแล้วค่อยเอาไปนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสราดหน้าเขาสักนิดนึงนะ น้ำซอสก็จะเป็นโยเกิร์ตที่เราแบ่งไว้นะคะ โยเกิร์ตนะ แล้วก็จะมีใส่น้ำมันพืชนิดนึง แต่ว่ากวางก็จะใส่เป็นเนยเค็ม แล้วก็เป็น อ่า ไข่แดงนะจ๊ะ
เรามาทำตัวน้ำซอสราดกันเลยจ้าก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ อันนี้ก็คือใส่ครึ่งถ้วยไปเลยแบบนี้ คือเราแค่ทาทาบนหน้าเขาเฉยๆอะทุกคนเพื่อให้แบบสีสวยงาม แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สวยเหมือนที่เราอบไว้เนาะ แล้วก็จะเป็น ไข่แดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ที่เราเอาไว้ ใส่ เนย อันนี้จะเป็นเนยเนยจืด ใส่ไปสองก้อนแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันไป น่าจะประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นิดเดียว เพราะว่าเราใส่เนยไปแล้ว โอเค โอเค จากนั้นก็ตีตีรวมกัน
นี่นะกวางก็จะมาโรยๆนะแบบทาบางๆเลยค่ะ อ่าไม่โฟกัส ก็อันนี้จะเป็นเนยเนยสดนะกวางก็จะใส่งาไปด้วยนะโรยงาดำไปด้วย เออนี่ อันนี้ก็ให้รู้ว่าเป็นเนยสด แบบนี้สวยงามแค่นี้แหละนอกนั้นก็จะไม่ใส่เนาะเพราะว่าเด็กเขาก็จะไม่ชอบกินกันโอเคกวางก็จะทาให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเตานึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็รอขนมปังนึ่งนะคะ รอขนมปังสุกประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง นี่จ้ะ เตานึ่งกำลังนึ่งอยู่นะทุกคน นึ่งนะ เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูกันอีก สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะจ๊ะ ทุกคน ตอนนี้ครบเวลา สิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนมปังของเรามันจะสุกแล้วมันก็จะได้ที่ และมันจะเป็นขนมปังที่ทานได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นกับน้องมาก เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน ร้อนร้อน ว้าย เหมือน เหมือนซาลาเปาเลย เหมือนซาลาเปามากๆ เขาบอกว่าให้ใช้ไม้จิ้ม แต่เราไม่มีไม้ เราขออนุญาตใช้ส้อม จิ้ม เขาบอกว่า ติด <laughs> เอา เฮ้ย น่าจะได้นะ อีกนิดนึงปะ อันนี้ คือถ้ามันเอาไปอบอ่ะ มันน่าจะ จะดีกว่านี้เนาะ อันนี้คือมันแบบนึ่งไง เอ้ย ได้ได้ ได้อยู่แปลว่าได้นะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย อันนี้น้องน่ารักมาก เฮ้ย คือกวางปิดไม่สนิทด้วยแหละ แบบว่ามัน มันทำไม่เป็นกลมๆด้วยแหละ ไส้ข้างในมันก็เลยแบบทะลักออกมา
อันนี้คืออบเสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าตาสิ อันนี้คือกวางก็ได้ทาเนยแล้วก็โรยน้ำตาลไปแล้วนะจ๊ะ ดูสิ หน้าตาน่ากินมากเลยเหมือนซาลาเปาเนาะ <laughs> ถ้าเอาไปอบนี่คือแบบผิวหน้าเขาจะสวยมากๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยจ้า
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกินกันกวางก็จะลองกินถาดนี้ดูนะ ซึ่งมันเย็นแล้วถาดอื่นเพิ่งออกมา อันนี้ก็จะเป็น ไส้ โรยงาดำนะคะ แล้วก็ มีไส้ลูกเกดข้างใน คือ มันน่าจะผิดพลาดตรงที่เราใส่แป้งแล้วก็ตอนที่เรานวดนะ เพราะว่า อ่าแป้งมันเป็นแข็งๆอะทุกคนมันไม่ได้นิ่มเลยอะ เราลองชิมดู อืม หรือเราใส่แป้งเยอะไปวะ อืม แป้งก็ไม่ได้แข็งไปแต่ว่า <laughs> มันไม่นิ่มอะ เอ้ยตายแล้ว อืม รสชาติก็ เค็ม ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทำ โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยว อี พี หน้า จะมาแก้ตัว จะพยายามทำให้มันได้ก็จะมาแก้ตัวนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆเนาะในช่วงกักตัวไม่มีอะไรทำก็ ทำขนมนี่คือมันก็สามารถคลายเครียดได้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า อืม แต่ว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากเลยนะคะ หอมเนยแล้วก็ตอนที่กวางนึ่งนะก็คือกวางใส่ใบเตยลงไปในน้ำด้วยมันก็เลยจะเป็นกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆด้วยนะคะ ถ้าถ้ารสชาติมันหวานกว่านี้นิดนึงก็จะโอเค อันนี้คือกวางก็ไม่ได้ใส่น้ำตาล อ๋อใส่สิ ใส่น้ำตาลแค่สามช้อนมันอาจจะน้อยไปด้วยนะคะ